สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม First นะครับจากช่อง The Peak ครับ วันนี้ครับเรามาดูกันครับว่าเราควรซื้อ iPad นะครับนี่ iPad Pro หรือว่าเราควรซื้อ MacBook นะครับเครื่องเนี้ยซึ่งมองไม่เห็น วันนี้เราไปดูกันครับว่าจากประสบการณ์การใช้งานนะครับทั้ง 2 อย่างทั้ง macbook Pro นะครับแล้วก็ iPad Pro ครับเราควรซื้ออะไรวันนี้เราไปหาคำตอบกัน สิ่งแรกนะครับที่ก่อนจะตอบคำถามตัวเองนะครับว่าเราจะซื้ออะไรเนาะสิ่งแรกครับคือคุณต้องรู้ก่อนครับว่าคุณเอาไปใช้ทำอะไรแล้วคุณเรียนอะไรบ้างนะครับคือถ้าคุณเรียนเป็นโปรแกรมเมอร์เรียนเป็นพวกอะไรเงี้ยหรือว่าเรียนที่มันต้องใช้แบบทำเอกสารเยอะๆครับการซื้อ MacBook นะครับค่อนข้างจะตอบโจทย์งานนะครับมากกว่า แต่ถ้าคุณเป็นสายที่แบบสายวาดรูปหรือสายแบบสายจดโน้ตเยอะๆอะไรเงี้ย iPad นะครับจะมีความตอบโจทย์นะครับในการใช้งานที่ค่อนข้างจะมากกว่ามากๆนะครับเพราะว่ามีปากกาด้วยจอสัมผัสอะไรเงี้ยสะดวกกว่า แต่ถ้าแค่นี้นะครับมันให้คำตอบกับคุณไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปหาคำตอบกันแบบลึกๆนะครับว่าสิ่งแรกนะครับที่ต้องดูนะครับก็คือคุณมีอุปกรณ์อะไรอยู่บ้างนะครับที่บ้าน เช่น ถ้าคุณมีคอมพิวเตอร์นะครับก็คุณควรซื้อ iPad เนาะแต่ถ้าคุณมี iPad นะครับคุณก็ควรไปซื้อ MacBook ก่อนนะครับถามว่าทำไมคือด้วยส่วนตัวแล้วเวลาผมเรียนนะครับ ที่ผมเพิ่งจบมาเนาะเวลาผมเรียนอ่ะผมต้องใช้ประมาณ 2 หน้าจอเป็นอย่างน้อยนะครับเช่นผมจะมีโดยปกติผมจะมีหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับไว้เปิด Google Meet นะครับหรือเปิด Zoom ไว้เพื่อเรียน ส่วนตัว iPad นะครับผมจะเอาไว้ใช้จดนะครับโดยใช้ตัวแอปพลิเคชัน GoodNotes นะครับซึ่งอันนี้เป็นโปรแกรมที่เสียตังค์ไม่แพงแล้วก็ดีมากๆนะครับผมอยากให้ทุกคนได้ซื้อไว้สำหรับคนที่ต้องการจดโน้ตซึ่งมันเป็นเหตุผลครับที่ผมก็เลยบอกว่าแม่งเราควรมีทั้งคู่ว่ะเราดูก่อนนะว่าเรามีอะไรบ้างครับตอนนี้ แต่ถ้าถามนะครับว่าถ้าคุณยังไม่มีอะไรเลยนะครับทั้ง Mac นะครับแล้วก็ไม่มีทั้งตัว iPad นะครับคุณควรซื้ออะไรด้วยส่วนตัวแล้วผมแนะนำว่าควรซื้อ Mac ก่อนนะครับเพราะว่าด้วยความที่หน้าจอมันใหญ่กว่าครับสามารถทำอะไรได้มากกว่า multitasking ได้เยอะกว่าคุณจริงๆแล้วคุณสามารถใช้แอปโน้ตนะครับแต่มันจะเป็นการจดอะไรพวกเนี้ยซึ่งสมมุตินะครับเวลาเราเรียนอะไรพวกนี้นะครับเราสามารถใช้ Google Meet นะครับพร้อมกับการจดโน้ตนะครับผ่านโปรแกรมต่างๆ ได้ค่อนข้างสะดวกกว่า iPad นะครับเท่าที่ผมได้ทดลองใช้งานนะครับรวมถึงครับคุณสามารถทำเอกสารนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าเฮ้ยมันเต็มรูปแบบมากกว่ามันสะดวกสบายมากกว่าอย่างน้อยคุณใช้ไป4ปีคุณต้องทำเล่มจบอะผมลองละ iPad แม่งใช้งานไม่ได้เลยนะครับเวลาคุณทำเล่มจบอะไรเงี้ยตัว MacBook อะครับก็จะตอบโจทย์กว่ามากๆครับในส่วนนี้ครับมันค่อนข้างจะเป็นความคิดเห็นหรือ opinion ส่วนตัวผมมากๆนะครับว่าแม่งควรมี MacBook ก่อนว่ะแต่เท่าที่ผมลองใช้จริงๆอะมันเป็นแบบนั้นจริงนะว่าแบบเราควรมี MacBook สักเครื่องนึงไว้แบบทำงานโดยทั่วๆไปก่อนแล้วก็มี iPad ไว้จดก็พออะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างอื่นผมใช้งาน MacBook ค่อนข้างจะสะดวกกว่าดูหนังฟังเพลงเล่น Facebook อะไรเงี้ยผมยังชอบการใช้งานบนเจ้าตัว MacBook มากกว่าแต่ทั้งนี้มันก็ห้ามไม่ได้ครับเพราะว่าอย่างเพื่อนผมบางคนก็สามารถจบงานนะครับได้ในตัว iPad เลย ถามว่าใช้คอมพิวเตอร์ไหมใช้ครับแต่ใช้แค่แบบทำเล่มจบอะไรแค่เนี้ยส่วนทำเอกสารส่งอาจารย์เขาก็ใช้ Google Doc บน iPad ก็ถือว่าตอบโจทย์เขาแล้วก็อันเนี้ยก็ต้องไปเลือกกันครับว่าเราเรียนอะไร เราเวลาเราเรียนเราต้องใช้งานทำอะไรบ้างนะครับอันเนี้ยซึ่งอันนี้ครับถึงจะแบบบอกได้ว่าเราควรซื้ออะไรครับก็สำหรับใครนะครับที่กำลังงงอยู่นะครับว่าเฮ้ยสรุปแล้วเราควรซื้ออะไรดีที่มันเหมาะกับเรานะครับก็สามารถลองแบบพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะครับว่าคุณใช้งานอะไรบ้างอะไรเงี้ยผมจะได้แนะนำได้ถูกว่าคุณควรซื้อ Mac นะครับหรือว่าคุณนะครับควรซื้อเจ้าตัว iPad ตัวนี้ครับส่วนใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับแล้วกด Subscribe นะครับให้ผมด้วยหรือใครนะครับที่อยากให้ผมนะครับทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ครับมาที่ด้านใต้ได้เช่นกันครับส่วนวันนี้ครับผมเฟิร์สครับจากช่อง The Peak ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ